สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ป๊าดเห็ดออกแท้เนาะ
จ้า
อันนี้นะเท่าไหร่จ้ะนี่
250จ้า
โอ้ก็เยอะอยู่นะนี่
จ้า1 กิโลจ้ะ อายายแมวนี่
มันรวมเนาะค่ะเนาะนี่เนาะนี่เหลือง
รวมจ้ะ
มีขาว
อันเหลืองมันเบิดแล้วจ้ะ
โอ้ เหลืองหมดแล้วนะคะป๊าดเห็ดออกอีหลีเนาะ ออกรอบนี้ยิ่งเยอะกว่ารอบก่อนอีก
เยอะได้ยังหลายเถอะได้
ป๊า
ยังหลายแต่ถังกันยังบ่อุด
ด มาแต่ใส่ในเห็ดนี่นะ
มาแต่บ้านมะนาวจ้ะ
โอ้บางกกอกก็น่าจะเยอะแยะมั้ง
จ้ะ อันนี้เห็ดบ้านมะนาว
โอ้ เอาเห็ดอะไรดำๆเนี่ยนึกว่าเห็ดผึ้งขมค่ะหวานบ่ หวานบ่จ้าอันดำๆน่ะโอ้
มีกระเดง
จ้า
ก็เด็ก
จ้า
นี่นะคะ FC โอ้นี่ มีแต่ไข่ไข่นะคะนี่ เห็ดระเบิดระเบ้อ
อันนี้เห็ดเพิ่งทั้งหมดอันนี้เห็ดเพิ่ง
อ๋อ เห็ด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 
บ่ได้ขมบ่ติ
โอ้เห็ดผึ้งเนาะนั่นน่ะเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งนึกว่าเห็ดผึ้งหวาย
บุโนเน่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 
ป้า
เห็ดพึ่งทั้งหมด
เห็ดผึ้งทั้งหมด
อันนั้นเพิงยังอันนั้นในถุงนะ
เพิ่งเข้าจ้ะเพิ่งรวม
อันนั้นก็
ผึ้งรวม
เพิ่นเมาเพิ่นไปเบิดแล้วเพิ่นเอามาอัดไปให้ลูกเพิ่น
โอ้เพิ่นเหมาแล้วเนาะ
เขาจะมาเหมาแล้ว
จ้ะ ยังอยู่อันเคีย
โอ้
ถือไว้นี่ถือไว้ยัง
นะคะมันก็ยังอยู่
เหมาเห็ดผึ้งเหมาเห็ดผึ้ง
ต้องเอาเลยถือไว้
เออเพิ่นเอาไปอัดให้ลูกเพิ่นให้ละโงกให้พึ่งเพิ่นเมาเอาไป
เอาถือไว้เลย
โอ้เขาอัดลงกรุงเทพบ่
ค่ะ จ้า อัดลงไปให้ลูกคน
เอาไป
อีตายแล้ว
กรุงเทพ
กรุงเทพ
คือบ่ย่างมาเนาะ อันนี้ผันเขาเจ้าเอาไปแกงเนาะ
เขา จ้า
จ้านี่แล้วแกงอร่อยนี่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  เป็นไข่นี่
หอม
แต่ว่าเห็ดอันนี้มันหวานเห็ดผึ้งเห็ดไอเห็ดที่เจ้าถือนั่นแหละ
ใส่ เห็ดกอเอาเห็ดกอน่ะบ่
จ้ามันหวาน ก็พอซื้อ
นึ่งได้จ้า
โอ้ยนึ่งแซ่บเขาได้กึดกึดกึดแซ่บได้ค่ะ
นี่นะคะ FC
หากินยากมันปลาแต่ดงดิบโห
ใช่อยู่หรอกค่ะมันหวานเห็ดผึ้งดำ
โอ้มันเฮ็ดขมเขาก็ขายก็เฮ็ดขมผู้ลางคนเขาก็บ่อยากกินเฮ็ดหวานเขาก็ขายต่างหาก
จ้าแมน
เออ นี่ก็ว่าผมบ่เอา
เอออันนั้นขมอยู่ได้ค่ะขมน้อยนึง
เดี๋ยวนั้นบ่
อันไหนขมน้อยหนึ่งอะ
ขมน้อยนึง
อันนี้บ่ดอกสีนี้บ่อัน
แต่
นี้บ่ขม
อันนี้มันเป็นอย่างรวมขมน้อยนึงมันบ่เหมือนเฮ็ดยูคามันเหมือนเฮ็ดผึ้งหวาย
รวมขม
ขมแต่ไม่ขมมากขมออกหวานอะไร
อันนี้มันขมดอก
ขมได้เลย
อ๋อรวมมิตรนะคะ <laughs> ว้าเห็ดออกจริงๆค่ะ
ก็ได้นี่หวาน
FC เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหากันนะพ่อ
ก็หวาน
แวะดูแวะดู
บ่ขมเป็นดอกเดียวนี่
พ่อยิ่งว่าบอกไปตอนบ่ายอีกต่างหาก
ไปน้องเบิ่งบ่ไปอยู่บ่
แดดออนนู้นแล้วให้มันออกก่อน ว้างามอีหลี งามอีหลีค่ะ นี่ทางกลับใกล้กวนบุญนะคะห้วยน้ำใสนะคะนี่
ของแกเฮ็ดไปดูไปขาย มันว่ามีดอกขมจะบอกมัน
ปาดงามงามงาม
ผมอยู่เฮ็ดไหนเอาโอ้ยเอา
มีทั้งหมักตรงหมักต้องนะคะนี่ ไปเดี๋ยวเรากลับไปหาที่กกอกจ้า แวะสุดสายพ่อบอกว่าเห็นเห็ดเขาแล้วบอกว่าไปหาตอนบ่ายเลย แต่ก่อนบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยไปนะคะ เห็ดน่าจะออกเยอะนะคะนี่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะนะคะ
บ่ได้ อยากซื้อดอกลงไปถ่าย
ไม่ได้ซื้อนะคะ เห็ดนี่พ่อบอกว่าของบ่มีเลือด <laughs> ใช่ไหมพ่อ
ออกไปบ่เป็นอีก เดี๋ยวไปหาเอา
โอ้ยขี้คุยจังเลยเนาะ นี่ค่ะก็จะขึ้นมอกวนบุญแล้วนะคะ แวะสุดซอยค่ะวันนี้นะ
เขาไม่เห็นทุกดอกดอกไป
ใช่ค่ะต้องเจอแน่ๆค่ะ เดี๋ยวไปเย็นนี้ค่ะ ปั่นจักรยานแดดร้อนจะตายเนาะ
โอ้เป็นดินเจ้ามาผิดย่ามบ่
โอ้ย
เขาเขียนป้ายอย่างนี้อีก500 เมตรจะถึงร้านค้าอะไรเนาะ
นี่ร้านขายรถ
ฮะ
หรือเปล่า
บ่
ป้ายอะไรล่ะ อ้าวแถวนี้ก็มีฮอตโชว์รูมรถแล้วบ่พ่อ
มีแล้ว
ป๊าด ท่านสมัยอีหลีเนาะ
ห้วยน้ำใสโซรูม
โอ้ยน้ำใสโชว์รูม <laughs> ก็กอกห้าสีหาเพชรแต่มา มันกำลังเป็นไข่อยู่นะคะ FC แล้วก็มีเห็ดก่อเห็ดอะไรด้วยกกอกก็น่าจะออกค่ะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าหาบมาจากบ้านมะนาวนะเมื่อกี้นี่
โอ้เขา ว่ามะนาวก็ราคามันก็ถูกอยู่นะครับ
ก็ถูกอยู่เพราะว่านี่ เมื่อกี้นี้รวมก็250เนาะ
บอก
ใช่แม่ถามอยู่แล้วทั้งเหลืองทั้งขาวนะ250อันนี้ก็นี่ค่ะ เพื่อนอยู่นู่นได้นี่เพื่อนมีผลมงละไม้ขายหมดแล้วนี่ อ๋ออะโวคาโดแกก็เป็นแล้วนะพ่อ
บอกเลยว่าแกรับมาบอก
ได้ผลไม่ใช่เอาจากสวนแกนี่ข้างหลังนี่
เอามาปลูกลองเบิ่งน่าจะกินก่อน
เนาะได้กินอยู่แต่มันก็มันๆแซ่บอยู่ค่ะ
ชงกาแฟแล้วก็
อันนี้ลงมอกวนบุญนะคะพักก่อนเฮ้ย พักก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นเขา
บอกชงกาแฟแล้วก็กินอะโวคาโดอะโวคาโด
กินกลับได้บ่กินพร้อมกันบ่
นมพ่อ
<laughs> ไม่เมาบ่ นี่นะคะลงมอเด้อ
ขยับแต่เมา
ถ้าใคร
ชำนาญงาน
ไม่ชินทาง <laughs> ก็มีโค้งตลอดนะคะนี่
ลัดซึ่งมันไปโลด
อุบัติเหตุบ่อยครั้งเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็เหมือนกัน
โค้งร้ายกับลัดซึ่งมันไปโลด
ถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านไร่ของเราแล้วค่ะนะคะ อันนี้ถึงบ้านพ่อนิ่มนะกวนบุญนี่คือบ้านพ่อ
ก็ถ่ายลงไปกับวิวทิวทัศน์สวยใช่เด้อ
ไหน
เดี๋ยวจะเห็นนะ
หุบเขาบ่
พอปานอยู่ใน บ้านแมวบ้านนั้นได้
เหมือนอยู่ในหุบเขา ก็ในหุบเขาอยู่แล้วนี่นะคะ ตรงนี้นะคะแบบมาอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็ตรงโค้งนี่แหละ ต้องเอียงกว่านี้ใช่ไหมนี่ เขาบ่เฮ็ดเอียงหลายเนาะ
เออมันต้องเอาฝั่งนั้นขึ้นสูงกว่าอีก
โอ้เห็ดออกไปตาอ่อนซ่อนหลาย ย่าอาชีไปหากับน้องอาชีก็ยังได้ค่ะ FC เห็ดละโงกนะ
บอก
ก็แสดงว่าจะออกเยอะอยู่มั้ง
ก็เขาค่าลำหน้าเด้
เออข้าก็เป็นบางคนแล้วดำหน้าเขาเขาบ่จ้างเขาก็หาคือเก่านั่นแหล้ว
โอ้
นู่นภูเขาค่ะ FC
มาแล้วเห็นแต่ตอน
ถึงวัดกวนบุญแล้ว
ภูเขา
มาบ้านเรานี่ภูเขาล้อมรอบเนาะพ่อ ภูเขาใกล้ๆติดๆเลยนะคะ
ภูเขาไม่ใช่ภูเรา
เมื่อแรงนี่ก็ไปหาก็น่าจะได้พอแกงนะถ้ามันเยอะนะโอ้ยเห็ดนะ
บ่าย 2:27
แต่ว่า ค่ำนี้นะ คืนนี้ค่ะ6 ทุ่มไปนี่เขาน่าจะไปก้านเอานะพ่อ
โอ้เต็มเลยแสงแบต
เห็นแต่แสงแบต ถึงแล้วนะคะกวนบุญนะคะฮอดแล้วไปกกอกกิโลจ้ะพี่ป้าท้องฟ้าสดใสฝนไม่ตกค่ะเพราะว่าเห็ดละโงกออกนะคะ
4-5 โล
ฝนจะตกต่อเมื่อเห็ดละโงกบานเท่านั้นมันเท่ามันแก่
เน่า
น่าจะ2-3 วันอ้าวนี่ก็ไปหาเห็ดแล้วนี่ ป้าดกระพายกระยังไปเลย พายตะกร้าไปแล้วคนละภูกันกกอกกับกวนบุญนี่ก็ทางนี้นะคะไปทางภูผายนเขาจะไปหาทางนี้ส่วนเราก็ขึ้นภูเหล็กไฟนะคะ เหมือนเดิม ป่าเห็ดอยู่หลังภูเหล็กไฟ เห็ดกอเห็ดไข่เห็ดละโงกนะคะเห็ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเห็ดโคลนนะคะ รถมาบ่พี่
บ่
คือแอบเทสันดอก
อ้าวแอบก็มาชนเนาะเบิ่งอยู่
<laughs> นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะที่บ้านไร่ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ